กราบสวัสดีครับพี่ๆวิเคราะห์บอลวันนี้ครับเป็นวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม 2566 นะครับเป็นวันแรกของเดือนใหม่กันเลยทีเดียวนะครับวันนี้อยู่กับผมเคกระดานบอลเหมือนเคยนะครับวันนี้คัดมาให้น้อยหน่อยนะครับฟุตบอลมีเตะกันน้อยเลือกคัดสรรมาให้อย่างเน้นๆนะครับ2คู่ด้วยกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีคู่ไหนกันบ้างที่ผมคัดมาให้นะครับ คู่แรกเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเรานะครับเลสเตอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันคู่นี้ เป็นศึกแบบบิ๊กแมตช์อย่างแท้จริงเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเป็นศึกแห่งการหนีตายของทั้งคู่เลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับผมขอยกไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับเจอกับลูตันทาวน์นะครับเตะ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับพี่ๆท่านไหนนะครับอยากได้นะครับ ตัว VIP นะครับอยากทราบแนวทางตัวอื่นๆนะครับนะโครงการชุดโครงการ 2 โครงการ 3 นะครับโครงการ 4 ทุกอย่างนะครับเรามีวางไว้ให้ในกลุ่มทั้งหมดนะครับมีพี่ๆกูรูอีก 2-3 ท่านที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็รันบอลสดกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถนะครับ add เข้ามาที่ Line แอดนะครับมี at sign ด้วยนะครับ @Mr K7 เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันที่คู่แรกที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับคู่แรกขอนำทุกท่านนะครับไปที่ King Power Stadium นะครับวันนี้ศึกแห่งการหนีตายนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนนมี 29 แต้มนะครับส่วนเอเวอร์ตันทีมเยือนอยู่อันดับที่ 19 ของตารางคะแนนอยู่รองบ๊วยนะครับมี 28 แต้มอันดับก็ตามกัน1 step นะครับส่วนแต้มก็ตามกันอยู่ 1 คะแนนด้วยกันนะครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าใครแพ้นะครับก็ไปกลับเลยนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ตกชั้นอย่างมากนะครับคู่นี้ แล้วก็รับรองว่าหวดกันอย่างไฟแลบแน่นอนคู่นี้ไม่มีใครยอมใครนะครับเปรียบเสมือนเป็นนัดที่จะชี้ชะตาว่าใครจะได้อยู่เวทีพรีเมียร์ลีกต่อนะครับ เราไปดู rate ราคาต่างประเทศนะครับแฮนดิแคป ต่างประเทศวันนี้ยกให้เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับจิ้งจอกสยามเป็นต่อเอเวอร์ตันที่ครึ่งลูกนะครับ 0.5 นะครับก็ต้องบอกว่าวัดกันไปเลยนะครับว่าเจ้าบ้านใครจะเชียร์เจ้าบ้านเลสเตอร์หรือว่าใครจะอยู่ทางฝั่งทีมเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับ เราไปดูรายละเอียดและสภาพความพร้อมของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับคู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมาทั้งหมด 20 ครั้งนะครับก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้ชนะได้ 9 ครั้งเสมอกันไป 4 ครั้งและเอเวอร์ตันชนะได้ 7 ครั้งนะครับต้องบอกว่าสถิติ Head to Head เนี่ยสูสีนะครับสูสีกันค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นวันที่ 6 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเลสเตอร์บุกไปอัด เอเวอร์ตันได้คาถิ่นเลย2-0ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ต้องบอกว่าตามสภาพเลยครับอันดับที่ 18 กับ 19 ครับทางฝั่ง เลสเตอร์เจ้าบ้านนะครับอันดับที่ 18 เนี่ย5นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 แต่นัดล่าสุดก็เก็บได้ 1 คะแนนนะครับในการบุกไปยันเสมอลีดได้ 1-1 นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันนี่หนักเลยนะครับ5นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไป 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านโดนนิวอัดคาบ้านไป 4-1 นะครับ เอาละครับเราไปดูคาดการณ์ 11 ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เลสเตอร์ของดีนสมิธน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับวันนี้หน้าเป้าน่าจะหยิบยืมไม่ใช่หยิบยืมหยิบใช้เจมี่วาร์ดี้แล้วล่ะครับถึงเวลาของวาร์ดี้สักทีนะครับโดยมีเจมี่ดิสันนะครับฮาวิบานยูริเทเลมองเนี่ยยังอยู่กันครบนะครับเซนเตอร์ฮาฟก็โซยุนซูก็ยังอยู่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนฟากทีมเยือนเนี่ยเอเวอร์ตันวันนี้นะครับของโค้ชชอนไดนะครับน่าจะมาในระบบ 4-5-1 นะครับหน้าเป้าจะใช้บริการของคาเวิร์ดเลวินนะครับแล้วอัดแผงมิดฟิลด์มา 5 ตัวด้วยกันนะครับโดไวแม็กนิลโดกูเล่นะครับโอนาน่าอีโวบี้ก็ยังอยู่นะครับแบ็คขวาจะใช้บริการของสมุทโคแมนนะครับเซนเตอร์ฮาฟ2ตัวจะเป็นไมเคิลคีนกับเจมส์ชาคอฟสกี้นะครับผู้รักษาประตูก็จอห์นพิกฟอร์ดเจ้าเดิมนะครับ เราไปดูฝั่งผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บค้างอยู่นะครับของทั้ง 2 ทีมฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้วันนี้จะมีแลมเบอร์ทานนะครับริคาโดเปเรล่านะครับจอห์นนี่อีแวนนะครับเจมส์จัสตินนะครับมีทั้งหมดเนี่ย6คนด้วยกันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่ส่วนฝั่งทีมเยือนมี2คนนะครับรูเบนเวกาสนะครับแล้วก็อันดรอสทาวเซนนะครับเอาละครับเราไปสรุปทัศนะคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับวันนี้เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามนะครับเปิดKing Power Stadium นะครับเรทราคาต่างประเทศยกมาให้ที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นต่อที่ครึ่งลูกนะครับก็ต้องบอกว่าซื้อความเป็นเจ้าบ้านนะครับพี่ๆยังไงซะบอลคู่นี้สูสีแน่นอนเล่นใส่กันเกินร้อยแน่นอนนะครับเพราะว่าต่างคนต่างต้องการ3คะแนนต่างทีมต่างต้องการ3คะแนนนะครับเพื่อจะอยู่รอดในเวทีพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ยังไงวันนี้ ผมเชื่อว่า ขอซื้อความเป็นเจ้าบ้านของเลสเตอร์ซิตี้ไปแล้วกันนะครับคิดว่าเลสเตอร์นะครับน่าจะมีดีพอที่ เหมือนเฉือนชนะ เอเวอร์ตันไปได้สัก1สกอร์นะครับเป็นอย่างน้อย ให้อยู่เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยครับพี่ๆ เอาละครับเราเข้าไปที่คู่ที่ 2 ในวันนี้ที่ผมหยิบยกมาให้เลยดีกว่านะครับวันนี้เราย้ายไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างครับวันคู่นี้เตะเร็วกว่าคู่แรกนะครับคู่นี้เตะลงสนามเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้ก็คู่ระหว่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับเปิดอีวูดพาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ลูตันทาวน์เนี่ย ได้การันตีการ เพย์ออฟนะครับที่จะเลื่อนชั้นสู่เวทีพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการันตีเลยส่วนแบล็คเบิร์นโรเวอร์ยังต้องดิ้นรนนะครับยังต้องคว้าชัยนะครับเพื่อจะเอา3คะแนนมาให้ได้ในการที่จะลุ้นเบียดขึ้นมาเป็นอันดับ6นะครับเพราะตอนนี้นะครับ เจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์เนี่ยอยู่อันดับที่9ของตารางคะแนนแต่มีคะแนนตามหลังทีมอันดับ6อยู่เพียง3แต้มเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งลูตันทาวน์อยู่อันดับ3ของตารางคะแนนนะครับมี78คะแนนก็เรียกว่า สบายๆแล้วได้เพย์ออฟแน่นอนส่วนจะไปขึ้นไปถึงอันดับ2ไหมน่าจะยากนะครับเพราะว่าตามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับ2อยู่ถึง10คะแนนด้วยกัน ครับเราไปดูเรทราคาต่างประเทศของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับวันนี้เรทราคาต่างประเทศนะครับยกมาให้ที่เจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์เป็นต่อทีมเยือนลูตันทาวน์นะครับ ที่ 0.25 หรือว่าปอปานะครับต้องบอกว่า ก็ ด้วยแรงกระตุ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับแบ็กเบิร์นเนี่ยยังไงซะต้องเอาคว้า3คะแนนให้ได้ทำให้เรทราคาจึงออกมาค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับที่ให้เจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์เป็นต่อที่ปอปานะครับหรือว่า 0.25 นะ เราไปดู รายละเอียดนะครับและสภาพความพร้อมของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด7นัดนะครับเป็นแบล็คเบิร์นโรเวอร์เจ้าบ้านชนะได้1เสมอกันไป3และทีมเยือนลูตันทาวน์นะครับชนะได้3นะครับต้องบอกว่าลูตันทาวน์ทำได้ดีกว่านิดๆนะครับส่วนนัดล่าสุดนะครับ ลูตันทาวน์เปิดบ้านนะครับชนะแบล็คเบิร์นโรเวอร์มาได้2-0เอาละครับเราไปดูฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างดีกว่านะครับทางฝั่งเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์เนี่ยต้องบอกว่า ทั้งที่ต้องการแต้มนะครับเพื่อที่จะทำอันดับขึ้นมาอยู่ในโซนให้เพย์ออฟขึ้นสู่เวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยแต่เขากลับทำได้ไม่ดีใน5นัดหลังนะครับที่ผ่านมาเนี่ย5นัดเนี่ยเสมอไป4และแพ้1ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับ5นัดหลังรู้สึกว่าฟอร์มจะ drop ลงไปเรื่อยๆส่วนมากจะเน้นผลไปทางเสมอนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์ส่วนฝั่งทีมเยือนลูตันทาวน์เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ3ก็สบายๆแล้วนะครับได้เพย์ออฟแน่นอน5นัดหลังสุดของลูตันทาวน์ก็ชนะ3เสมอ2ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆสำหรับทีมเยือนลูตันทาวน์เราเข้าไปดูคาดการณ์11ตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมกันบ้างเลยดีกว่านะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์คาดว่าน่าจะมาในระบบเดิมที่เจอกับเบอร์ลี่นัดที่แล้วนะครับ 4-2-3-1 ไทลี่โดแลนนะครับน่าจะได้ยืนเป็นหน้าเป้าส่วนแผงมิดฟิลด์มี3คนนะครับจะใช้ เบเรตันนะครับซาเมียสโมดิกนะครับแล้วก็จอมเก่าอย่างและแอนโฮเกตนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับของ ลูตันทาวน์เนี่ยคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับจะใช้ กองหน้าคู่นะครับคาตันมอริสนะครับยืนคู่หน้ากับอาริชาอาเดบาโยนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคาดการณ์ตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมส่วนตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่ของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านเนี่ยมีอยู่5รายด้วยกันนะครับแซมกาลาเกอร์นะครับจอห์นบัคเล่นะครับแจ็คเวลดานิเอลอายาล่าครับชินตันโมล่านะครับโอ้โหไม่รู้จักเลยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนลูตันทาวน์วันนี้มีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่4คนนะครับลิดบัคเกอร์นะครับแจ็ควอลตันนะครับกาเบรียลโอโฮนะครับแล้วก็ดานิเอลพอตไม่รู้จักเช่นกันครับผม เอาละครับเราไปสรุปทรรศนะคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับคู่นี้แบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับเปิดอีวูดพาร์คนะครับเป็นต่อลูตันทาวน์ทีมเยือนที่ปอปานะครับหรือว่า 0.25 ก็ต้องบอกว่าสื่อยกหน้าเสือมาให้เจ้าบ้านเป็นต่อเพราะว่าการต้องการแต้มนะครับของแบล็คเบิร์นโรเวอร์ที่จะ ขยับตัวเองขึ้นมาให้ได้เพย์ออฟนะครับแต่ต้องบอกว่างานนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับที่จะเอาชนะลูตันทาวน์นะครับเพราะลูตันทาวน์มาดีเหลือเกินตอนนี้นะครับแพ้ใครแพ้ยากนะครับเชื่อว่าวันนี้นะครับลูตันทาวน์ไม่น่าถึงกับแพ้นะครับในการไปเยือนแบล็คเบิร์นโรเวอร์ให้พี่ๆนะครับอยู่ฝั่งทีมเยือนลูตันทาวน์ไปได้เลยครับที่เหรียญราคา ปอปานะครับคิดว่าเต็มที่นะครับก็ เสมอครับอย่างน้อยก็ได้ครึ่งนึงนะครับก็ยังดีนะครับผม เอาละครับเราไปสรุปแนวทางครับวันนี้กันเลยดีกว่าครับวันนี้2คู่นะครับที่ผมหยิบมาให้แบบเน้นๆสวยๆคัดมาให้แบบจัดเต็มกันเลยเดียวครับวันนี้ เลสเตอร์นะครับเจ้าบ้านเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันมองว่าวันนี้นะครับยังไงให้เชียร์นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับในการเป็นเจ้าบ้านน่าจะมีแรงฮึดนะครับแล้วก็เสียงเชียร์หนุนหลังนะครับทำให้น่าจะเบียดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้นะครับให้เพื่อนๆเชียร์เลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านไปได้เลยนะครับส่วนตัวที่2แบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านเจอลูตันทาวน์นั้นเลทต่างประเทศนายกให้แบล็คเบิร์นโรเวอร์เจ้าบ้านเป็นต่อที่ปอปานะครับต้องบอกว่า ไม่ใช่งานง่ายนะครับที่จะ เปิดบ้านทุบลูตันทาวน์ง่ายๆที่ตอนนี้ลูตันทาวน์ฟอร์มดีมากๆนะครับแพ้ใครแพ้ยากเพราะฉะนั้นตัวที่2ผมแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ลูตันทาวน์ทีมเยือนไปได้เลยครับไม่แพ้แน่นอน เอาละครับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจจะเข้ากลุ่มฟุตบอลของน้องนะครับอยากรับทรรศนะอยากได้ตัว VIP รวมถึงโครงการ3โครงการ4นะครับฟุตบอลสดนะครับในกลุ่มของเราก็ run กันอยู่ตลอดเวลานะครับมีพี่กูรูอีก 2-3 ท่านอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะครับอยากได้ทรรศนะอยากได้ตัว VIP ก็อย่าลืม add มาเลยนะครับที่ @Mr K7 มีตัว at sign ด้วยนะครับตามที่ผมขึ้นให้ตามหน้าจอเลยนะครับผมส่วนทรรศนะวันนี้นะครับ ผมจะไปโยนนะครับคู่เย็นนะครับเดี๋ยวผมจะโยนลงให้ไปในกลุ่มนะครับสามารถไปเลือกไปหาไปดูได้ในกลุ่มเลยนะครับยังไงซะนะครับพี่ๆใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งครับของช่องน้องใหม่เคกระดานบอลก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางเอาไว้ช่วยร่วมในการตัดสินใจนะครับยังไงก็ฝากช่องน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้นะครับใครเชียร์ทีมไหนไปวันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเคกระดานบอลสวัสดีครับ